ยกระดับประสบการณ์การฟังเพลงของคุณด้วย SMSL DA9 เครื่องขยายเสียงดิจิตอล 150 วัตต์ ที่มาพร้อมกับการออกแบบสุดพรีเมียมและเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อคุณภาพเสียงที่เหนือกว่าในทุกการใช้งาน รายละเอียดสินค้า SMSL DA9 มาพร้อมกับการออกแบบที่สมดุลจากอินพุตไปยังเอาต์พุตของลำโพง ลดความผิดเพี้ยนที่เกิดจากการส่งสัญญาณ เปลือกอลูมิเนียมอัลลอยด์ CNC ที่มีผิวด้านนอกอะโลไดซ์และลบมุม เพื่อผิวที่เรียบเนียนและทนทาน นอกจากนี้ยังมีการรับบลูทูธ 5.0 รองรับ aptX เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้น คุณสมบัติเด่น การออกแบบสมดุล ลดความผิดเพี้ยนที่เกิดจากการส่งสัญญาณ เปลือกอลูมิเนียมอัลลอยด์ CNC ผิวด้านนอกอะโลไดซ์และลบมุม เพื่อความทนทานและสวยงาม Bluetooth 5.0 รองรับ aptX เพื่อคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น เสียงและการปรับเสียงทุ้มแหลม SMSL HDB เพื่อเสียงที่ยอดเยี่ยมและปรับแต่งได้ตามความต้องการ ชิปควบคุมระดับเสียง NJW 1194 จากญี่ปุ่น เพื่อการควบคุมที่แม่นยำและมีความผิดเพี้ยนต่ำ ชิป Power Amp Class D จากเยอรมัน ประสิทธิภาพสูงสุดถึง 92%ลดการใช้พลังงาน หม้อแปลง Switching Power Supply ประสิทธิภาพแบบไดนามิกที่ดีกว่ามาก สเปค Input XLR RCA BT THD บวก N 0.003% SR 11 เดซิเบล การแยกช่อง 96 เดซิเบล กำลังขับ 150 วัตต์คูณ 2 90 วัตต์คูณ 2 50 วัตต์คูณ 2 การใช้พลังงาน 40 วัตต์ ระดับเสียงปกติ พลังงาน standby 0.5 วัตต์ ขนาด 187.5 คูณ 154 คูณ 40 มิลลิเมตร น้ำหนัก 0.96 กิโลกรัม น้ำหนักพร้อมแพ็กเกจ 1.45 กิโลกรัม เพลิดเพลินกับเสียงเพลงที่คมชัดและทรงพลังด้วย SMSL DA9 สั่งซื้อวันนี้เพื่อยกระดับประสบการณ์การฟังเพลงของคุณ
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ